สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aiboxztv ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนถ่ายรูปในเกม car parking นะครับ อย่างแรกเราต้องเลือกรถที่เราจะถ่ายก่อน ผมจะถ่ายคันไหนดีเอาเป็น Evo แล้วกันเนาะ Evo ผมก็จะแบบยังเก็บไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ยังแต่งไม่สมบูรณ์แต่ว่าช่างมันเถอะวันนี้เราจะมาถ่ายรูปโอเค ต่อมาเราก็ไปเลือก location ที่เราจะถ่ายรูปนะครับถ่ายเอ้ยไปถ่ายที่ที่ใหม่ดีกว่า ผมไม่ได้ไปถ่ายที่ใหม่นานแล้วเออสวยมากต้องไปซ่อมรถก่อนเว้ยทำไมมุมกล้องมันต่ำจังวะ Evo ทุกคนดูดิ เนี่ยผมไม่ได้ปรับเลยนะเนี่ย มุมกล้องมันต่ำจังวะ คลิปนี้ก็ดูชิวๆกันไปนะครับผม โอเค หลังนี้ละกัน แล้วก็ตั้งค่าภาพสูงนะครับ แล้วผมก็จะเปิดไอ้นี่ด้วย มันจะเป็นแบบแสงสะท้อนอ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ นี่นะครับทุกคนเห็นเสาไฟตรงนี้ว่านี่นี่เนี่ยมันจะเป็นแบบมันสว่างขึ้นมา ถ้าเราแบบเอาออกปุ๊บนี่มันก็จะไม่มีนะ มันก็จะดูแบบเรียกว่าไงฟุ้งๆ ต่อไปเราก็แบบจอดรถเท่ๆนะ ผมก็จะหมุนหมุนจอดๆไปเรื่อยๆ แล้วผมก็จะปรับแสงประมาณนี้นะเผื่อใครอยากปรับตามนะครับดูที่คำว่า sun นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เอ้ยผมว่ามันเหลืองไปหรือเปล่าวะ มันเหลืองเราก็ปรับนะ โอเคเอาตามใจตัวเองนะครับ ผมจะเอาให้มันเหลืองนิดเดียวพอ เนี่ยประมาณเนี้ย ส่วนอันนี้อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะ อันนี้เหมือนจะเป็นแบบความสว่างนะครับ ผมก็จะเอาไว้แบบประมาณนี้ แล้วแต่ทุกคนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทิศทางของเงานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนแบบเวลาครับทุกคนแบบตอนเช้า นี่ก็คือเที่ยงสุดนะครับ เงาแบบพระอาทิตย์อยู่ตรงหัว อยู่บนหัวพอดีอ่ะ เออ น่าจะประมาณนี้แหละ ผมก็จะปรับประมาณนี้แล้วกันแบบเช้าๆนิดนึง ประมาณช่วงแบบ 10โมงทำไมคำว่าแบบมันเยอะจังวะ แล้วก็ปรับทิศทางเงาครับ ตามใจทุกคนเลย ป้าบเข้าไปโอเค ประมาณนี้เราก็ปรับภาพกลับเหมือนเดิมไปต่อไปเราก็จะมาแต่งรูปกันนะครับ แอปที่ผมจะใช้แต่งในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นแอป Lightroom กับแอป Alight Motion นะครับ ก็เริ่มจากแอป Lightroom ก่อนเลยเนาะ อย่างแรกเลย Contrast นะครับ ถ้า Contrast ปรับเยอะเนี่ยรูปมันก็จะดูแบบคมๆ มีเงาแบบเยอะๆนะครับ ผมก็จะปรับลบแล้วกัน ผมจะลบสัก 50 เนาะ contrast ผมเนี่ย เออ จะให้ภาพมันดูแบบละมุนละมุนนะครับ นี่ถ้าเราเพิ่มก็เห็นปะมันก็จะดูแบบไม่ค่อยมองเห็นอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็จะปรับลงนะครับลบ50ก็พอ เออ เยอะเกินไปหรือเปล่าไม่รู้นะ เอ้ย เดี๋ยวเชี่ยข้ามขั้นตอนอีกแล้วลืม เราต้องตัดรูปก่อน นี่ตัดเป็น 16:9 นะครับ เป็นแบบขนาดพื้นฐานของแนวนอนเนาะ ก็แล้วแต่ทุกคนว่าจะเอาขนาดไหน ผมใช้แบบนี้ประจำนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถหมุนได้นะ ส่วนเรื่องแบบตัดภาพสัดส่วนอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ผมแบบทำให้รถมันอยู่ตรงกลางก็พอ อาจจะมีพูดติดๆขัดๆบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ประมาณนี้ แต่งรูปต่อ ไฮไลท์นี่ผมแบบจะลบนะ ถ้าแบบเพิ่มมันรูปก็จะดูสว่างนะครับ ผมไม่ค่อยชอบ ผมก็จะลบประมาณนี้แหละเราเดาเอานะครับ รูปทุกรูปมันแต่งไม่เหมือนกันนะ แล้วแต่คนชอบนะ ลองไปปรับใช้กันเอานะครับ ส่วนเงานะครับ ถ้าเราเพิ่มเงาปุ๊บ มันก็จะไม่ค่อยมีสีดำนะ ถ้าเราลบปุ๊บสีดำก็จะเยอะแบบนี้เลยนะ ผมก็จะเพิ่มเงาครับ เพิ่มสัก 50 ตัวเลขไม่ต้องเป๊ะก็ได้ช่างหามัน ต่อมาครับก็จะเป็นสีขาวอันนี้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ แต่ถ้าที่ผมเข้าใจนะ มันจะบูสต์สีขาวขึ้นมานะครับ มั้ง <laughs> ผมก็จะแบบให้มันลบแล้วกันมั้ง มันรูปมันดูเนียนๆดีถ้าลบอ่ะ มันแล้วแต่คนดูนะครับ ลองเลื่อนๆดูชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นแหละ สีดำนี่ก็ลบเหมือนกันเลย รูปทุกรูปแต่งไม่เหมือนกันนะครับ ย้ำอีกที โอเค อุณหภูมินี้ถ้าปรับเยอะมันก็จะดูแบบร้อนๆ ถ้าปรับลบมันก็จะดูแบบหนาวๆนะครับ เออ ผมว่านะ แล้วแต่คนชอบอ่ะ ใครชอบแบบร้อนๆก็ปรับนะครับ เอาแบบเดิมๆไว้แล้วกัน เออ แล้วค่อยมาปรับทีหลังก็ได้นะ ไปนี่จะเป็นความสดของสีนะ ผมก็จะเพิ่มสัก 30 ความอิ่มสีจะเพิ่มสัก 15แล้วกันรูปเราก็จะดูสดใสขึ้นมานะครับถ้ามันสดใสเกินก็เอาลงได้นะเอาลงสัก 20 อะไรเงี้ยสัก 10ประมาณนี้แหละถ้ามันสดเกินมันก็จะดูแบบแปลกๆแล้วต่อมาก็จะเป็น mix นะครับผมก็จะลบสีเหลืองลงมานะเพราะว่ารูปมันดูเหลืองๆไงก็ไม่รู้นะผมก็จะลบสีเหลืองลงนะลบสัก 50% นั่นถ้าใครอยากเพิ่มสีอื่นสมมุติว่าอยากเพิ่มสีฟ้านะครับสีฟ้าข้างหลังให้มันชัดก็นี่ก็เพิ่มความอิ่มสีขึ้นไปแล้วก็ถ้าใครอยากลบก็ลบครับข้างหลังมันเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินวะเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินวะก็ลบปุ๊บข้างหลังก็จะไม่ค่อยมีสีครับผมก็จะเอาแบบเดิมๆนี่แหละเพราะว่าผมจะทำพื้นหลังแบบเบลอๆนิดนึงนะก็ช่างหามันต่อมาก็จะมาตรงนี้พื้นผิวนะครับถ้าเราปรับเยอะมันก็จะดูแบบมันชัดขึ้นอ่ะเข้าใจไหมทุกคนถ้าปรับเยอะผมก็จะเพิ่มสัก40 50นี่แหละประมาณนี้แหละความคมชัดนี่ก็ตามชื่อเลยนะปรับเยอะก็ชัดเยอะนะเพิ่มสักนิดนึงเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตเห็นกระจกรถผม <laughs> มันมีแบบสีดำพื้นหลังฝากระโปรงมาด้วยโอ้เพิ่งสังเกตช่างหามันทำไมเพิ่งมาเห็นวะผมบอกแล้วรถผมยังแต่งไม่เสร็จ <laughs> เอาละลบหมอกควันนะครับถ้าเพิ่มเนี่ยมันก็ผมไม่เข้าใจอันนี้ว่ะยังไม่เข้าใจนะครับมันเหมือนอันเนี้ยถ้าปรับแล้วมันเหมือนมีควันอะถ้าปรับขึ้นมันเหมือนไม่มีอะไม่รู้ <laughs> เขาเรียกยังไงก็ไม่รู้ ผมก็จะเพิ่มสักนิดนึงนะสัก30นะรูปเราก็จะดูแบบคมๆขึ้นผมก็จะไปปรับเงาเพิ่มแล้วกันนะเพราะผมแบบไม่ค่อยชอบรูปแบบให้มันคมๆสักเท่าไหร่ก็จะปรับเงาเพิ่ม ต้องลบอันนี้ว่ะผมก็แบบนี้นะครับแต่งไปแก้ไปปรับมั่วๆตามใจแหละหรือว่ามันชัดเกินหรือเปล่าไม่รู้ว่ะอันเราต่อไปก็จะเป็นวินเทจหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เนี่ยอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งนะครับไม่เก่งเลยแหละถ้าเพิ่มมันก็จะเป็นสีขาวถ้าลบมันก็จะเป็นสีดำนะครับอันนี้ผมก็จะไม่ปรับนะต่อไปรายละเอียดนะครับความคมชัดมาอีกแล้วผมก็จะเพิ่มไปสัก50นะโอ้มันชัดเกินว่ะทุกคนเนี่ยมันจะทำให้แบบรถเราเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอเคผมก็จะเพิ่มสัก50เนาะกำลังดีละมั้งรายละเอียดถ้าเราปรับสุดเหมือนแบบรูปภาพเราจะดูแบบเหมือนมีอะไรเยอะขึ้นนั่นแหละครับถ้าเราลบลงมันก็จะเหมือนเดิมเดิมของรูปเลยผมก็จะเพิ่มมาสักนิดนึงแล้วกันสัก30ต่อมาจะเป็นลดจุดรบกวนถ้าเราเพิ่มลบจุดรบกวนนะครับเป็น100เนี่ยรูปเราก็จะดูแบบ smooth นะดูเหมือนไม่ค่อยมีรอยแตกนะครับแต่ก็ยังจะมีรอยแตกอยู่นะนี่อันนี้ก็คือไม่ได้ปรับนะครับดูสังเกตจากคาร์บอนตรงนี้นะ เราปรับปุ๊บขึ้นมา นี่มันก็จะเนียนขึ้นนะครับดูข้างหลัง เนี่ยมันก็จะดูเนียนขึ้นนะแต่ผมก็จะปรับสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับรายละเอียดนี้ก็คือเหมือนอันเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าเราใส่ปุ๊บมันก็จะดูมีรายละเอียดขึ้นนะเดิมๆของมันจะอยู่ที่50นะครับโอเค50ทั้ง2อันเลย contrast นี่ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็จะเพิ่มมาสัก20แล้วกันปรับดีกว่าไม่ปรับหรือเปล่าไม่รู้อะลดจุดรบกวนสีนะครับก็คือยังไงวะอธิบายไม่ถูกอะเหมือนมันจะเกลี่ยสีให้เรานะครับเกลี่ยสีให้เราแบบเนียนๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมก็จะเพิ่มมาสัก50แล้วกันค่ากลางๆเนาะกลางๆหมดเลยนะครับโอ้โหขัดใจกระจกตรงนี้มากเลยเนี่ย <laughs> ช่างมันนะครับโอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับอุ้ยเชี่ยกดผิดก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับแอป Lightroom นะแล้วก็กด 3 จุดข้างบนนะครับแล้วก็บันทึกไปยังอุปกรณ์เลยเรียบร้อยนะครับต่อไปจะเป็นแอป Alight Motion เมื่อเราเปิดแอป Alight Motion มาเนี่ยทุกคนจะไม่มีแบบผมนะ แต่ผมก็จะมาแจกในคลิปนี้นะ นี่ก็จะเป็นโทนของผมเองเลยนะครับไม่อยากแจกเท่าไหร่หรอก แต่ก็ใช้คนเดียวเบื่อแล้วเดี๋ยวก็มาแจกกันในคลิปนี้นะครับ ถ้าผมไม่ลืมผมก็จะทิ้งลิงก์ให้นะ แต่ถ้าผมลืมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าผมปรับอะไรบ้างแต่ละอันนะ ก็คืออันที่1นะครับนี่ layer อันแรกสุดเลย layer อันแรกสุดผมก็จะแบบใส่เอฟเฟกต์คัดลอกพื้นหลังนะครับ อันนี้ก็ไปดูกันเอาเองนะ stop คลิปแล้วไปดูกันเอาเองนะผมจะเลื่อนให้ช้าๆแล้วกัน ต้องปิดลูกตานี้ก่อนปิดลูกตาให้หมดก่อนโอเคอันที่1นะ ตอนแรกเอฟเฟกต์นี้มันจะไม่ใช่สีนี้นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นสี1เป็นขาว สี2เป็นดำนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะผมก็จะเลื่อนให้ดูนี่ประมาณนี้ เหมือนไม่ได้ปรับอะไรเลยป่ะนี่ปรับอันนี้ครับให้เป็นคูณนะ ตอนแรกมันเป็นปกติหรือเปล่า น่าจะใช่โอเคแล้วก็มาปรับไอ้ตรงนี้นะครับนี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยปรับเป็น 55% นะครับ ต่อมาก็จะเป็น layer ที่2นะครับ layer ที่2ทุกคนก็จะเห็นอะไรเพิ่มมาแล้ว เปิดเข้าไปไปที่เอฟเฟกต์นะครับ นี่มันก็จะแบบคล้ายๆเดิมเลยนะ เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ผมแค่ปรับอะไรนิดหน่อย ไปที่เอฟเฟกต์อันนี้นะครับ อันที่2 อันแรกมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ อันที่2นะครับ ก็คือผมจะปรับใหม่นะ ปรับสี1สี1ก็คือเป็นสีใต้สีเขียวนั่นแหละนะ อันที่2เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าจอนะ ตอนแรกมันจะอยู่ที่ปกตินะ ปรับมาเป็นหน้าจอนะครับโอเคแล้วก็การผสมสีและความทึบแสงนะครับ ผมก็จะแบบปกติแล้วก็ 81% นะ layer ที่3นะครับ นี่ทุกคนก็จะเห็นอะไรเพิ่มมาแล้วนะ เป็นสีแบบเหมือนแสงแดด กดเข้าไปปุ๊บเอฟเฟกต์นะครับ ก็จะไม่มีอะไร อันนี้ก็จะแบบนี้นะครับ ก็คือความจางของมันนะครับ ความจางความหนาก็คือ 65% แล้วก็มาใช้เอฟเฟกต์อันนี้ครับ เอฟเฟกต์สว่างขึ้นนะครับ เอามาเป็นรองสุดท้ายเนาะโอเคส่วนสีนะครับ สีมันก็จะมีประมาณเนี้ย ผมตั้งเป็นสีอะไรแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ผมจูนสีเอามั่วๆนะ เนี่ยมันจะมีโค้ดสีขึ้นอยู่นะครับ BC8437 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสีใต้สีเขียวเหมือนเดิมนะ เนี่ยโอเคเอาไปใช้ตามกันได้ ถ้าผมลืมให้ลิงก์นะ แล้วก็อันข้างบนนะครับก็จะเป็นเครดิตของผมเองนะ เอาละผมก็จะเอารูปของผมนะครับมาใส่แล้วก็เลื่อนลงมาเลยล่างสุดปุ๊บแบบนี้นะครับ คิดว่ารูปผมมันสว่างไปหรือเปล่าวะทุกคนโอเคถ้าใครคิดว่ารูปเราสว่างไปเราก็มาปรับใหม่ในแอปนี้ได้นะ มันสว่างไปเราก็ลดแสงลงว่าจะลดแสงลงสักประมาณนี้แล้วกันอ่ะลองดูดิปรับเข้าไปโอเคลองเอารูปที่เราแต่งใหม่มาใส่โอเค ประมาณนี้แหละเมื่อกี้มันสว่างไปนะผมว่าโอเคโอเคโอเค ต่อไปนะครับ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าพี่ทำเงาน้ำยังไงวะเงาน้ำที่ผมหมายถึงก็คือเงาน้ำแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะเป็นแบบน้ำแบบนี้เลยโอ้ยกดผิดชิบหายละโอเค ช่างมันนะครับ เป็นเงาน้ำแบบนี้แหละ มาเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยรูปเดิมนี่แหละนะกดไปที่รูปเดิมแล้วก็กดตรงนี้ครับกดคำว่าทำซ้ำนะทำซ้ำ1 layer แล้วก็กดเข้าไป แล้วผมก็จะมาใช้เอฟเฟกต์อันนี้ครับเอฟเฟกต์ 3D ก็ pick layer ถามว่าทำไมผมถึงไม่ใช้เอฟเฟกต์กระจกเงา ก็คือถ้าใช้เอฟเฟกต์กระจกเงามันจะดูแบบยืดๆยังไงก็ไม่รู้อ่ะผมก็เลยใช้เอฟเฟกต์นี้แทนนะครับก็ปรับแกนเป็น 90 องศานะแล้วก็เพิ่มมุมไปให้มันกลับหัวแบบนี้นะ180 องศาปึ๊บเข้าไปไม่ต้อง 180 ก็ได้หรอกครับทุกคนมันแบบนี่ <laughs> มันยืดแล้วอะช่างมันต่อไปผมก็จะมาใช้เอฟเฟกต์อันไหนว่าอันนี้ไงเอฟเฟกต์เช็ดนะครับเช็คแล้วก็ปรับไปนะครับนี่ดูเอฟเฟกต์มันใช้งานยังไงแล้วก็ลองปรับเล่นๆดูนะครับแรกผมก็จะปรับเป็นแบบมุม มุมแบบนี้ก่อนเลยมุม 90 ก่อนเลย ตัดขอบนะครับ เอาปรับเป็นขนหน่อยให้มันละมุนหน่อยโอเคอันนี้อาจจะไม่อธิบายเยอะนะครับไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันไหมเนี่ยนี่ครับเอฟเฟกต์ขนนี่ก็คือจะเป็นแบบถ้าเราไม่ปรับมันก็จะดูแข็งๆนะถ้าเราปรับมันก็จะดูแบบละมุนขึ้นโอเคประมาณนี้ก็เอาลงหน่อยให้มันแบบพอดีกับล้อปรับพอดีกับล้อประมาณนี้แล้วก็ขน เพิ่มเข้าไปเฮ้ยลดดีกว่าลดดีกว่าประมาณนี้ประมาณ6แล้วกันโอเคแล้วก็ตัดแบบนี้ปุ๊บโอเคแล้วผมก็จะเพิ่มเช็ดมาอีกอันหนึ่งนะครับก็คือตัดขอบเองข้างหน้าข้างหลังแบบนี้แล้วก็ตัดข้างหลังด้วย โอเคแล้วก็เพิ่มขนเข้าไปสัก6เหมือนเดิมแหละโอเคประมาณนี้นะครับคือผมว่าแบบนี้มันยังไม่เนียนเท่าไหร่นะว่าจะแบบปรับอันนี้นี่ให้มันแบบเหมือนแบบมันนอนไปกับพื้นอ่ะอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่าถ้ากดบันทึกภาพมันจะยืดหรือเปล่านะบางทีมันอาจจะบั๊กนะครับถ้าเรากดบันทึกแล้วภาพมันจะยืดนี่ประมาณนี้ได้ปะเหมือนแบบให้มันนอนไปกับพื้นนะครับทุกคนคิดว่าประมาณนี้แหละโอเคผมว่าประมาณนี้นะครับลองกดบันทึกดูบางทีมันอาจจะบั๊กยืดก็ได้บันทึกได้ไหมยืดไหมยืดนะครับทุกคนนี่มันบั๊กนะไม่เป็นไรแล้วก็คัดลอก layer นี้มาสร้างใหม่นะสร้างเป็นเอาเป็นพื้นหลังแบบโปร่งใสนะครับแล้วก็เอา layer มาวางปุ๊บแบบนี้โอเคนะครับผมก็จะเอาขึ้นมาอยู่ตรงกลางแล้วกันแบบนี้นะก็กดบันทึกไปเลยบันทึกเป็นรูปภาพนะครับแล้วเราก็กลับมาที่อันเดิมนะลบอันนี้ไปเลยแล้วเราก็ปุ๊บประมาณนี้นะครับไปใส่ไปมันก็จะไม่ยืดแล้วโอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องมาปรับอะไรนิดหน่อยต่อโอเคปรับเอาเอฟเฟกต์เช็ดมาปรับเหมือนเดิมนะครับให้มันแบบพอดีล้อโอเคประมาณนี้ปรับขนหน่อยสัก7แล้วกันรอบนี้เนาะประมาณนี้นะครับ น่าจะเนียนอยู่โอเคทุกคนก็จะเห็นหญ้านะครับพี่หญ้ามันไม่สะท้อนนะพี่โอเคผมก็จะแบบไม่ให้มันสะท้อนตรงหญ้าแล้วกันเนาะก็จะใช้เอฟเฟกต์เช็ดนี่แหละเอฟเฟกต์นี้ใช้ยังบ่อยก็ปรับมุมมามุมประมาณไหนดีวะไม่รู้อะลองแบบเริ่มต้นดูสิโอเคปรับขอบแล้วก็ ฟื้บไป ให้มันพอดีกับหญ้าแล้วก็ปรับขนสัก6เหมือนเดิมโอเคประมาณนี้นะก็จะได้อยู่นะครับแล้วก็ทำข้างหน้าต่อเลยทำเหมือนกันนะครับก็ทำ3รูปเดิมเข้าไปแล้วก็ ทำเหมือนเดิมไม่รู้มันจะบั๊กยืดอีกหรือเปล่า ปรับให้มันแบบดูให้มันพอดีนะครับ ยังไม่เนียนเราก็ใช้ตัว pick layer นี่แหละครับมันอาจจะไม่เนียน 100% นะครับก็ไม่เป็นไรเราก็แบบกะกะเดาๆของเอารูปนี้นะผมว่าค่อนข้างยากมากๆเลยนะโอเคประมาณนี้ โคตรมั่วโอเคแล้วต่อมาผมก็จะ ลบตรงหญ้า เฮ้ยมันจะบั๊กยืดหรือเปล่าวะดูซิดูซิจะบั๊กยืดหรือเปล่าโอเคยืดนะครับทำเหมือนเดิมเลยเนี่ยมันชอบยืดนะไม่รู้ทำไมอ่ะแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนโอเคผมคิดว่าเอาเอฟเฟกต์อันนี้ออกก่อนเราค่อยไปตัดใหม่ทีหลังเราก็เอามาตัดต่อ โอเค ประมาณนี้ แล้วผมก็จะปรับให้มันจางสัก 60% นี่ให้มันเหลือ 60% นะครับ แล้วผมก็จะปรับให้มันเหลือ 60% ทั้ง 2 อันเลยนะ นี่เรียบร้อย แล้วผมก็จะใส่เอฟเฟกต์ที่ทำให้มันเหมือนเป็นน้ำอะครับทุกคน ก็จะเป็นเอฟเฟกต์อันไหนนะ อันนี้ว่าแบบ fractal เหรอ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ผมก็จะเอาขนาดให้มันอยู่ที่ 40-50 นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้แหละ แล้วเดาเอาแล้วแต่ความชอบนะ รายละเอียดก็สัก 150 แล้วกัน นี่ให้มันเหมือนเป็นน้ำนะครับ แล้วก็คัดลอกเลย ไปใส่ข้างหน้ารถปุ๊บ นี่แค่นี้นะครับ ก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ แต่ผมก็แต่งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมปรับอันนี้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับแบบว่าข้างหลังข้างหลังรู้สึกยังไม่เนียน ปรับแบบว่ามั่วๆเลยได้เกณฑ์นะ เอาไว้ประมาณนี้แหละ เฮ้ยมันแปลกๆว่ะถ้าไว้แบบนี้ ช่างมัน <laughs> นะครับ นี่เสร็จแล้วเป็นไง เฮ้ยลืมเบลอพื้นหลัง โอเค ขั้นตอนต่อไปผมก็จะมาสอนเบลอพื้นหลังนะครับ ใช้แอปนี้แหละ เราไม่ไปไหนหรอก <laughs> โอเค ผมก็จะซูมรูปภาพมานะครับ ผมก็จะใช้อันนี้ครับ ภาพวาดแบบเวกเตอร์นะครับ นี่แหละ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็แบบเผื่อไว้นิดนึง เผื่อไว้ข้างนอกปุ๊บแบบนี้ แล้วก็ตามจุดขอบรถเลยนะครับ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะนะครับ จุดๆไป ทำเร็วๆเลยกัน ไม่ต้องแบบงานละเอียด งานยากแล้วครับทุกคน มันมีสปอยเลอร์แล้วก็มีช่องว่างอยู่ข้างในด้วยอะผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ ก็ช่างแม่ง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีแก้แล้วกัน ผมก็ไม่เคยทำด้วยนะ นี่ทำไมรูปนี้ผมรู้สึกว่ามันยากๆจังเลยว่า เพิ่มเข้าไปโอเคแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมาใส่เอฟเฟกต์เบลอแบบ Gaussian นะครับ กดเข้าไปที่เบลอนะครับ แล้วก็ปึ๊บเข้าไปผมก็จะปรับให้มันเหลือสัก 100แล้วกัน นี่รูปภาพของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ผมก็จะเอาขึ้นรูปภาพให้ดูเต็มๆนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันนะผมตัวทิ้งนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ มาแล้วไอ้น้องคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ที่ร้านคอมนะครับ มีให้เลือกทุกสเปคราคาดี แถมยังมีบริการแบบผ่อน ไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้ แต่ต้องมาคุยข้อตกลงเงื่อนไขกันก่อนนะ และที่สำคัญบริการหลังการขายโคตรดี ก็ไปหาซื้อกันได้
ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยน้องเอ้ย